ตอนนี้อยู่ที่ เขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนบ้านท่าด่าน อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ เป็นเขื่อนที่สวยมากๆ เดินทางจากรังสิตมาก็ประมาณ เกือบสองชั่วโมง ขึ้นมาบนสันเขื่อน เดินทางจากรังสิตมานี่ก็ไม่ไกลครับ แป๊บเดียว เป็นที่เที่ยวที่ใกล้กรุงเทพและปริมณฑล เขตใกล้กรุงเทพบริเวณรอบๆ เขานี้เขาเรียกว่าเขาช่องลม จังหวัดนครนายกครับ ว่าไงต้อม
อยู่บนเขื่อนแล้ว อยู่บนสันเขื่อนตอนนี้ แดด
ต้อมพามาเที่ยว
แดดแรง แดดแรงต้องหยีตาเลย ตรงนี้เป็นเหนือเขื่อน เป็นอ่างเก็บน้ำ เป็นทะเลสาบเหนือเขื่อน แต่ด้านหลังเป็นสปิลเวย์ที่เขาปล่อยน้ำลง
เราไปดูกัน
ก็จะไหลผ่านคลองตรงนี้ แล้วพวกรีสอร์ทก็จะมีบริการล่องอะไรนะ ล่องแก่ง ล่องแพอะไรของเขา จะไหลผ่านรีสอร์ทหลายแห่ง
ข้างล่างมีรีสอร์ทไหม
มีเยอะแยะ
นั่นแหละรีสอร์ท
หลังคาต่างๆ ส่วนมากเป็นบ้านคนกับรีสอร์ท
แล้วเราจะลงไปยังไง
ลงไม่ได้ ไกล ลงลงจากตรงตรงนี้ไม่ได้หรอกเขาห้าม
จริงๆมันมันมีบันไดนั่นน่ะ เหมือนมีบันได แต่ว่าเขา เออ บันไดมันไม่เชื่อมถึงกันจริงๆโหเชื่อมลงไปแป๊บเดียวนะเนี่ย ถ้ามีบันไดลงไป สวยงามนะ